และนี่คือพระกำแพงซุ้มกอ ตำนานพระเครื่องคู่เมืองกำแพงเพชร พระเครื่องที่มาพร้อมกับคำว่า มีกูไว้แล้วไม่จน พระกำแพงซุ้มกอ ถูกค้นพบที่ทุ่งเศรษฐี จังหวัดกำแพงเพชร เช่นวัดพระบรมธาตุและวัดพิกุล เชื่อว่าสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย ราว 700-800 ปีก่อน โดยยุคพระมหาธรรมราชาลิไข่ ลักษณะเด่นคือ องค์พระนั่งสมาธิอยู่ในซุ้มเรือนแก้วทรงโค้งคล้ายตัวกอไก่ จึงเป็นที่มาของชื่อซุ้มกอ พระทำจากเนื้อดินผสมบ้านและเกสรดอกไม้ สีที่พบได้ เช่น น้ำตาล ดำ น้ำตาลแก่ และสีเขียวที่หายากมาก พิมพ์ยอดนิยม ได้แก่ พิมพ์ใหญ่ ทั้งแบบมีลายกนก และไม่มีลายกนก พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก หรือที่เรียกว่าพิมพ์ขนมเปี๊ยะ สิ่งที่ทำให้โด่งดังคือคำกล่าวว่า มีกูไว้แล้วไม่จน พระเชื่อกันว่า พระกำแพงซุ้มกอ มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ การเงิน และโภคธรรม ใครมีบูชา ชีวิตมักรุ่งเรือง ตำนานยังเล่าอีกว่า สมเด็จโตพรหมรังสี เคยนำเศษพระซุ้มกอกลับไปกรุงเทพ และใช้เป็นส่วนผสมสำคัญในการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังอีกด้วย